สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บันทึกพิศวง นักแสดงชาวเกาหลี อีซึงกิ ถูกบริษัทต้นสังกัดเอาเปรียบ และตัวแทนของบริษัทที่ทำงานกับเขามาหลายปี ได้โกงเงินทั้งหมดของเขา ทำให้ชาวเกาหลีรู้สึกสงสาร ต่อโชคชะตาของเขามาก นอกจากนี้ เขายังได้นำเงินชดเชยจากบริษัทจำนวน ห้าพัน ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท ไปบริจาคทั้งหมด ซึ่งทำให้ได้รับคำชื่นชมมากมาย และได้มีฉายามากมายเช่น น้องชายแห่งชาติ ชายหนุ่มที่ซื่อตรง ว่าที่ลูกเขยอันดับหนึ่ง และอีกนับไม่ถ้วน ในวงการบันเทิงเกาหลีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เขากลับสามารถรักษาความนิยมได้นานหลายสิบปี แต่ทว่าในช่วงเวลาที่ควรจะได้รับคำอวยพรจากการประกาศแต่งงาน กลับทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียชื่อเสียงอย่างมากในเกาหลี ภายในคืนเดียว เขาถูกแฟนๆต่อต้าน และโดนสังคมโจมตี และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากคู่แต่งงานของเขา ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สื่อเกาหลี Dispatch ได้รายงานข่าวการคบหาดูใจของอีซึงกิ โดยเปิดเผยภาพที่เขาและนักแสดงหญิงอีดาอินไปเที่ยวด้วยกัน ทั้งคู่ไปออกกำลังกาย และพบปะกับครอบครัวและเพื่อนๆอย่างหวานชื่น เป็นที่ทราบกันว่า พวกเขารู้จักกันจากการเล่นกอล์ฟ และพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รักในเวลาต่อมา หลังจากนั้น ต้นสังกัดของอีดาอิน ก็ยอมรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยระบุว่า พวกเขาเริ่มคบหากันมาครึ่งปีแล้ว การที่นักแสดงในวัยที่เหมาะสมจะแต่งงาน มีความรัก เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ปฏิกิริยาของประชาชนกลับตรงกันข้าม ซึ่งสาเหตุก็เพราะครอบครัวของอีดาอินไม่ธรรมดา อีดาอินอาจเป็นชื่อที่หลายคนไม่คุ้นหูนัก แต่แม่ของเธอ คือนักแสดงชื่อดังของเกาหลี กอนมีรี ผู้ที่เคยรับบทเป็นชเวซังกุงในเรื่องแดจังกึม กอนมีรีเคยแต่งงานสองครั้ง ครั้งแรกกับอิมยองกิว ซึ่งเป็นนักแสดงเช่นกัน และมีลูกสาวสองคน คือ อี ยู บี และอีดาอิน แต่หลังจากที่อีดาอินเกิดได้ไม่ถึงปี เธอก็ต้องยุติการแต่งงาน เนื่องจากสามีใช้เงินสิ้นเปลือง และติดการพนัน สองปีต่อมา เธอแต่งงานใหม่กับนักธุรกิจ อีฮงฮอน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แม้ว่าเธอจะเคยผ่านการแต่งงานที่ล้มเหลวมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ชีวิตของกยอนมีรี ก็ยังคงเป็นที่อิจฉาของผู้คนมากมาย ไม่เพียงแต่เธอจะเลี้ยงดูลูกสาวทั้งสองคน ให้ประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดง แต่เธอยังเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นเศรษฐีหุ้นอีกด้วย ในปี สองพันสิบห้า คยอนมีรีและลูกสาวคนโต อี ยู บี ได้ติดอันดับ แปด และ สิบห้า ในรายชื่อนักแสดงที่เป็นเศรษฐีหุ้นประจำปี ทำให้เป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลาย แต่ไม่นานนัก ก็มีคนสังเกตเห็นว่า หุ้นที่เธอถือครองอยู่ทั้งหมด เป็นของบริษัทที่สามีเธอเป็นกรรมการภายใน และจังหวะการลงทุนของเธอก็น่าสงสัยว่ามีการใช้ข้อมูลภายในเพื่อปั่นหุ้น เมื่อมีการสืบสวนก็พบว่าสามีของเธอ อีฮงฮอน มีประวัติไม่ดีมาก่อน สามีของเธอเคยเข้าซื้อบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ในปี สองพันสิบเอ็ด และประกาศเท็จเรื่องการลงทุนในธุรกิจชีวภาพ เพื่อปั่นหุ้นและฉ้อโกง จนถูกตัดสินจำคุก สาม ปี และเพิ่งจะพ้นโทษออกมาในปี สองพันสิบสี่ แต่หลังจากที่ออกจากคุก อีฮงฮอนก็หันกลับมาทำกิจการแบบเดิมอีกครั้ง จนถึงปี สองพันสิบหก เขาได้ทำกำไรราคาหุ้นของบริษัทชีวภาพ ที่กอนมีรีเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ พุ่งสูงขึ้น จากนั้นก็ขายหุ้นที่ได้มาทิ้ง ซึ่งทำกำไรที่ไม่เป็นธรรมได้ถึง สี่พัน ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท และเนื่องจากราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ สำนักงานอัยการเชื่อว่า คณะกรรมการภายในของบริษัทอย่างอีฮงฮอน และบุคคลภายนอก ร่วมกันประกาศข้อมูลเท็จ และกระจายข่าวปลอมเกี่ยวกับทุนฮ่องกง เพื่อปั่นราคาหุ้น ทำให้อีฮงฮอนถูกจับกุมอีกครั้ง และกอนมีรีถูกเรียกตัวไปให้ปากคำในฐานะพยาน ในปี สองพันสิบแปด ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกอีฮงฮอนเป็นเวลา สี่ ปี และต้องเสียค่าปรับ สองจุดห้า พันล้านวอน หรือประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสามสาม ล้านบาท แต่ในการอุทธรณ์ครั้งที่สองในปี สองพันสิบเก้า ศาลระบุว่าในกระบวนการระดมทุนนั้น ไม่มีการประกาศข้อมูลเท็จที่เป็นการละเมิดกฎระเบียบ ทำให้คำตัดสินของศาลชั้นต้นถูกยกเลิก และประกาศว่าไม่มีความผิด การอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายอยู่ระหว่างการพิจารณาในศาลสูงสุด ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า และในสถานการณ์เช่นนี้ อีดาอินก็ได้โพสต์ข้อความหนึ่งขึ้นมา ซึ่งทำให้ได้รับความสนใจ และสร้างความโกรธแค้นให้กับสาธารณชนอีกครั้ง เธอได้โพสต์ภาพห้องนั่งเล่นในบ้านของเธอ พร้อมกับข้อความว่า ในที่สุด ห้องนั่งเล่นของฉันก็มีทีวีแล้ว ดีใจมากเลย การมีทีวีในห้องนั่งเล่นอาจไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่ทำให้คนประหลาดใจก็คือ ห้องนั่งเล่นของฉัน ที่อีดาอินพูดถึงนั้นเป็นของเธอคนเดียว โดยมีรายงานว่า ครอบครัวกอนมีรี อาศัยอยู่ในบ้านหรูที่ฮันนัมดง ซึ่งมีมูลค่ากว่า เก้าพัน ล้านวอน หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท บ้านนี้มีทั้งหมด หก ชั้น ทุกคนในครอบครัวจะมีชั้นของตัวเอง แต่ละชั้นมีห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องกิจกรรม และแม้กระทั่งลิฟต์ส่วนตัว แค่ค่าบริหารจัดการบ้านหลังนี้อย่างเดียว ก็ตกเดือนละ สี่ถึงห้าพัน ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท กอนมีรียังเคยเปิดเผยจดหมาย ที่อีดาอินเขียนให้เธอ หลังจากที่พ่อของเธอถูกจำคุก โดยในจดหมายระบุว่า รอให้พ่อออกมา แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันนะ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อจากการฉ้อโกงหุ้นนั้น ต้องเผชิญกับครอบครัวที่แตกแยก บางคนถึงขั้นเสียชีวิต แต่ครอบครัวของกอนมีรี กลับใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ไม่มีความรู้สึกเห็นใจหรือสำนึกผิดใดๆ เรื่องนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกโกรธแค้นมาก ชาวเน็ตเกาหลีหลายคน จึงไม่เข้าใจ ว่าทำไมอีซึงกิ ซึ่งเคยถูกบริษัทต้นสังกัดฉ้อโกงเงิน และได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง ถึงได้เลือกคบหากับลูกสาวของนักต้มตุ๋นแบบนี้ เขาไม่รู้จริงๆ หรือว่าไม่สนใจกันแน่ หลังจากข่าวการคบหาของอีซึงกิถูกเปิดเผย แฟนคลับของเขาก็จัดการประท้วง โดยนำข้อความไปติดที่รถบรรทุก ข้อความบนรถเขียนว่า ไม่รู้มาก่อนก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เราบอกคุณแล้ว พวกเขาทำร้ายคนอื่นมามากมายจริงๆ แฟนคลับแสดงความไม่เห็นด้วยกับความรักของอีซึงกิ โดยหวังว่าเขาจะเลิกกับอีดาอินโดยเร็ว แต่อีซึงกิกลับไม่มีท่าทีหวั่นไหว ถึงขนาดมีข่าวลือว่าเขาเปลี่ยนศาสนาตามแฟนสาวอีกด้วย ตามรายงานระบุว่า จนถึงปี สองพันสิบหก อีซึงกิยังเป็นคริสเตียน แต่เมื่อเร็วๆนี้ เขาได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ เขาและอีดาอินมักจะไปวัดด้วยกัน กอนมีรีก็พอใจในตัวอีซึงกิมาก ถึงขั้นมอบลูกประคำที่เธอรักให้กับว่าที่ลูกเขย ในขณะที่ความสนใจของสาธารณชนที่มีต่ออีซึงกิได้เปลี่ยนจากความเห็นใจเป็นการดูถูก ชาวเน็ตต่างพากันค่อนขอดและตั้งคำถามว่า อีซึงกิซึ่งเคยเป็นว่าที่ลูกเขยที่ประชาชนชื่นชม ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นลูกเขยของนักต้มตุ๋น คุณตกหลุมรักจนตาบอด หรือว่าคุณก็เป็นคนแบบเดียวกันกับพวกเขา แม้จะเผชิญกับกระแสสังคมเช่นนี้ แต่อีซึงกิก็ยังคงอดทนต่อแรงกดดัน และประกาศผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลของตัวเองว่า เขาจะจัดงานแต่งงานกับอีดาอินในเดือนเมษายน โดยบอกว่าในอนาคตผมจะใช้ชีวิตกับอีดาอินที่ผมรัก ไม่ใช่ในฐานะแฟน แต่ในฐานะคู่ชีวิตที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป เนื่องจากผมมีคนที่ต้องรับผิดชอบไปตลอดชีวิต ผมจึงอยากแจ้งข่าวดีนี้ให้ทุกคนได้ทราบโดยตรง เธอเป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่น เต็มไปด้วยความรัก และคอยอยู่เคียงข้างผมเสมอ เราจะร่วมกันแบ่งปันความสุข และแม้จะเผชิญกับความยากลำบาก เราก็จะไม่ปล่อยมือกัน ขอให้ทุกคนมอบคำอวยพร และการสนับสนุนให้กับเราด้วยครับ งานแต่งงานของอีซึงกิและอีดาอิน ได้จัดขึ้นอย่างหรูหรา ที่โรงแรมพานัส สุดหรูในย่านกังนัม ซึ่งห้องจัดเลี้ยง สามารถรองรับคนได้เป็นพัน แค่ค่าเช่าสถานที่ก็สูงถึงหลายร้อยล้านวอน ยังไม่รวมค่าตกแต่งสถานที่อีกหลายสิบล้านวอน อีดาอินยังเปลี่ยนชุดเจ้าสาว ที่สั่งตัดพิเศษถึงสามชุดในงานแต่งงาน ซึ่งแต่ละชุดมีค่าเช่าสูงถึงหลายสิบล้านวอน ก่อนงานแต่งงาน อีซึงกิได้แจ้งสื่อว่า งานแต่งงานจะเป็นแบบส่วนตัว โดยมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทที่จะมาเข้าร่วมเท่านั้น หลังงานแต่งงาน ทั้งสองคนจะกลับไปทำงานและไม่ไปฮันนีมูน เห็นได้ชัดว่า อีซึงกิและอีดาอินต้องการจัดงานแต่งงานแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องการให้เป็นที่สนใจ แต่ในวันแต่งงาน วิดีโอกลับถูกเผยแพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ต และได้มีบุคคลในวงการบันเทิงเกาหลีมาร่วมงานมากมาย ทำให้งานไม่ได้เงียบอย่างที่คิด มีคนตั้งข้อสงสัย จากวิดีโอที่มีแบรนด์มงกุฎที่มีชื่อเสียงว่า งานแต่งงานของทั้งสองคนได้รับการสนับสนุนหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า อีดาอินตั้งครรภ์ก่อนแต่งงาน และชุดพี่สาวของอีดาอินหรือ อี ยู บี ที่สวมในงานยังถูกวิจารณ์ว่าแย่งซีนจากอีดาอินที่เป็นเจ้าสาว งานแต่งงานของอีซึงกิและอีดาอินกลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเกาหลีตั้งแต่เช้าจรดเย็น แต่แทนที่จะได้รับคำอวยพร กลับเต็มไปด้วยคำวิจารณ์และข้อสงสัย บางทีอาจเป็นเพราะทนไม่ไหว ต่อคำตำหนิจากสาธารณชน อีซึงกิจึงออกมาชี้แจง เป็นข้อความยาวหลายพันตัวอักษร หลังจากแต่งงานไม่กี่วัน เพื่อตอบทุกประเด็นที่เป็นข้อถกเถียง เขาเริ่มต้นด้วยการชี้แจงว่า ตัวเขาและครอบครัวของภรรยาได้รับการเข้าใจผิดมากมาย เรื่องที่ว่าพ่อตาของเขาฉ้อโกงจากการปั่นหุ้น และยักยอกเงิน สองหมื่นหกพัน ล้านวอน หรือประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท จนมีผู้เสียหายถึง สามแสน คนนั้น เป็นการรายงานข่าวที่ผิดพลาด ซึ่งพวกเขาได้ยื่นฟ้องสื่อ ห้า แห่ง ที่รายงานข่าวนี้ไปยังคณะกรรมการอนุญาโตตุลาการแล้ว ประการที่สอง เขาปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในงานแต่งงาน โดยกล่าวว่าเป็นการกระทำของนักข่าวที่ต้องการสร้างกระแสให้กับข่าว ประการสุดท้าย เขาขอโทษแฟนๆ โดยบอกว่าก่อนจะแต่งงาน แฟนคลับและเพื่อนๆรอบตัวเขาได้เตือนเขาแล้วว่าเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเขาควรจะเลิกกับอีดาอิน แต่เขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกได้ จึงไม่สามารถเลิกกับภรรยาเพราะปัญหาของพ่อแม่เธอได้ เขาและภรรยาตกลงกันว่าในอนาคตจะทำประโยชน์ให้กับสังคม โดยพวกเขาได้บริจาคเงินของขวัญจากงานแต่งงานทั้งหมดให้กับมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กในกลุ่มผู้ด้อยโอกาส แต่ชาวเน็ตไม่ยอมรับคำชี้แจงของเขา แต่กลับยิ่งกระตุ้นความไม่พอใจของสาธารณชน ชาวเน็ตเกาหลีหลายคนรู้สึกว่าเรื่องที่สามีของกอนมีรีถูกตัดสินจำคุก สาม ปี จากอาชญากรรมทางการเงินนั้น เป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ หลังจากที่ออกจากคุก เขาก็ยังถูกจับกุมอีกครั้งในข้อหาเดียวกัน แม้ว่าคดีนี้ยังไม่มีผลตัดสินสุดท้าย แต่อีซึงกิกลับใช้คำว่ารายงานผิดพลาด เพื่อเบี่ยงเบนประเด็น ทำให้ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เป็นแค่คำโกหกที่ไม่มีมูลความจริง บางคนแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าอีซึงกิคิดว่าพ่อตาและแม่ยายของเขาถูกใส่ร้าย ก็ไม่ควรฟ้องสื่อ แต่ควรฟ้องรัฐที่ตัดสินคดี นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตที่ขุดพบว่า อีกหนึ่งในคณะกรรมการของบริษัทชีวภาพ ที่อีฮงฮอนเป็นกรรมการนั้น เป็นพ่อตาของอดีตอัยการสูงสุดของเกาหลี ซึ่งอาจมีเบื้องหลังมากกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นและธุรกิจเท่านั้น และอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คดีนี้ยังคงยืดเยื้อต่อไป บางคนถึงกับบอกว่า อีซึงกิโดนบริษัทต้นสังกัดควบคุมและล้างสมองมาก่อน และตอนนี้ก็มาถูกแม่ยายทำแบบเดียวกันอีกครั้ง โดยเขาพยายามชี้แจงแทนครอบครัวของแม่ยาย ด้วยวิธีที่ดูไม่ work เท่าไหร่นัก ไม่เพียงเท่านั้น เรื่องการบริจาคเงินของขวัญจากงานแต่งงาน ที่อีซึงกิพูดถึงในข้อความของเขา ก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ในสององค์กรการกุศลที่ได้รับเงินบริจาคจากงานแต่งงานของอีซึงกิ หนึ่งในนั้นมีชื่อที่ออกเสียงเหมือนกับชื่อของกอนมีรี คือมิลีแชริง ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ สิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าของมีรีแชร์ริงถูกยื่นขอโดยบริษัทของลูกชายกอนมีรี ส่วนอีกองค์กรหนึ่งก็มีกอนมีรีและสามีเป็นประธานผู้สนับสนุนหลัก มีคนตั้งคำถามว่านี่ไม่ใช่การโยกย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวาหรือ ที่บอกว่าเป็นการบริจาคเพื่อสังคม แท้จริงแล้วเป็นเพียงกลอุบาย เพื่อฟอกภาพลักษณ์แบบฟรีๆ แม้ว่าตัวแทนของมีรีแชร์ริงจะออกมาชี้แจงว่า ชื่อนี้ไม่ได้มาจากกอนมีรี และสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้า ก็จดทะเบียนในชื่อของลูกชายของเธอ เพราะได้มอบหมายให้เขาออกแบบ แต่คำอธิบายที่ขัดแย้ง และมีช่องโหว่นี้ ไม่สามารถเรียกคืนความเชื่อมั่นจากสาธารณชนได้ ชาวเน็ตต่างเชื่อว่า นี่เป็นเพียงข้อแก้ตัวที่ขาดคุณภาพ จากครอบครัวนักฉ้อโกงเท่านั้น แต่อีซึงกิอาจไม่คาดคิดว่า ความอับอายที่เกิดจากข่าวลือ ยังไม่ใช่สถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดของเขา ในปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้พบกับปัญหาในคอนเสิร์ตของเขา หลังจากที่ได้ยกเลิกสัญญากับบริษัทต้นสังกัดเดิม อีซึงกิได้เปิดสตูดิโอศิลปินของตัวเอง หลังจากแต่งงาน เขาก็เริ่มทัวร์คอนเสิร์ต โดยเริ่มจากโซล จากนั้นขยายไปยังอเมริกา และภูมิภาคอื่นๆ ตามที่บริษัทจัดงานทัวร์คอนเสิร์ตของอีซึงกิในอเมริกาเปิดเผย อีซึงกิมีกำหนดการที่จะเดินทางถึงแอตแลนตาสองวันก่อนคอนเสิร์ต เพื่อไปเยี่ยมร้านอาหารเกาหลีที่เป็นสปอนเซอร์ตามที่ได้ตกลงกันไว้ แต่เขากลับยกเลิกการเยี่ยมร้านอาหารอย่างกระทันหัน โดยบริษัทจัดการอ้างว่าเหตุผลคือไฟล์บินในวันนั้นเจอกระแสลมแรง ทำให้เวลาลงจอดล่าช้า และสภาพร่างกายของศิลปินไม่ดี อย่างไรก็ตาม ร้านอาหารเกาหลีในแอตแลนตาได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตของอีซึงกิจำนวนมาก ซึ่งขายไม่ออก เพื่อแลกกับการได้รับการโปรโมทจากอีซึงกิ เช่นการถ่ายรูปและเซ็นชื่อ ร้านอาหารยังให้สัญญาว่าจะจัดหาอาหารสำหรับทีมงานที่มาจากเกาหลีทั้งหมด พวกเขาคิดไม่ถึงว่าอีซึงกิจะยกเลิกอย่างกระทันหัน และไม่เต็มใจที่จะปรับเปลี่ยนตารางเพื่อมาเยี่ยมในวันถัดไป ทางบริษัทจัดงานเปิดเผยว่าการโปรโมททัวร์คอนเสิร์ตของอีซึงกิในอเมริกา ใช้แนวคิดว่าจะนำความรักและเพลงจากบ้านเกิดไปมอบให้ชาวเกาหลีในอเมริกา แต่เขากลับทำตัวเป็นดาราที่มีท่าทางเย่อหยิ่ง ละเมิดข้อตกลง และทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจมากมาย ในด้านความรู้สึก เขาไม่ได้นึกถึงความเสียหายของร้านอาหารเกาหลีที่เป็นสปอนเซอร์ และความผิดหวังของแฟนๆที่รอคอยอยู่ พนักงานของบริษัทจัดงานยังเปิดเผยอีกว่า การขายบัตรทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ของอีซึงกิเป็นไปอย่างย่ำแย่ ในกรุงโซลที่จัดคอนเสิร์ต สี่ วันติดกัน ยอดผู้ชมรวมกันยังไม่ถึง สองพัน คน เนื่องจากยอดขายบัตรที่แย่มาก คอนเสิร์ตในนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์จึงถูกยกเลิก ส่วนรอบที่แอตแลนตาซึ่งจริงๆควรจะถูกยกเลิกด้วย แต่เพื่อรักษาหน้าของอีซึงกิ ทางผู้จัดจึงจำเป็นต้องหันไปขอให้ร้านอาหารเกาหลีในท้องถิ่น ช่วยเป็นสปอนเซอร์และซื้อบัตร โดยในจำนวนผู้เข้าชมกว่า แปดร้อย คน เกือบครึ่งหนึ่งเป็นบัตรฟรี ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับอีซึงกิ แต่การโต้เถียงหลายครั้งก่อนและหลังการแต่งงาน ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์และอาชีพของเขา ไม่ใช่แค่รายการที่เขาร่วมแสดง จะมีเรตติ้งต่ำมาก แม้กระทั่งคอนเสิร์ต ซึ่งปกติแล้วจะมีแฟนๆที่ภักดีเข้าร่วมกันอย่างหนาแน่น ก็ยังมีผู้เข้าชมเบาบางมาก เมื่อเกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับยอดขายบัตรที่ย่ำแย่ และการขาดงานอย่างไม่มีเหตุผล บริษัทจัดการของอีซึงกิได้ออกแถลงการตอบโต้โดยอ้างว่า พวกเขาตกลงแค่จะถ่ายรูปกับร้านอาหารเท่านั้น แต่ไม่ได้สัญญาว่าจะถ่ายรูปกับลูกค้า ซึ่งมีบางร้านค้าพูดเกินจริงในการโปรโมทว่าจะได้ถ่ายรูปและรับประทานอาหารกับอีซึงกิ ซึ่งการโปรโมทนี้มีปัญหามาตั้งแต่ต้น บริษัทจัดงานและร้านอาหารเกาหลีในแอตแลนตาคิดไม่ถึงว่าการที่พวกเขาช่วยเหลือเพื่อรักษาหน้าศิลปินและยอมขาดทุนจัดคอนเสิร์ตจะไม่ได้รับคำขอบคุณ แถมยังถูกตำหนิอีก ผู้รับผิดชอบของบริษัทจัดงาน จึงได้เผยแพร่บันทึกการสนทนาทั้งหมดกับบริษัทจัดการ ทำให้อีซึงกิตกเป็นเป้าของความสนใจอีกครั้ง จากบันทึกการสนทนา พบว่าในตอนแรก ร้านอาหารเกาหลีได้โปรโมทว่าสามารถรับประทานอาหารกับอีซึงกิได้จริง แต่เมื่อบริษัทจัดการทราบเรื่อง ก็ได้แจ้งว่าไม่ได้สัญญาว่าจะถ่ายรูปและรับประทานอาหารร่วมกัน ทางบริษัทจัดงานในพื้นที่จึงได้หยุดการโปรโมทดังกล่าว และแก้ไขข้อความโปรโมท รวมถึงแจ้งให้บริษัทจัดการทราบว่าเรื่องนี้ได้ถูกแก้ไขแล้ว แต่ไม่คาดคิดว่าบริษัทจัดการจะอ้างเหตุผลว่าสภาพร่างกายของศิลปินไม่ดี และไม่ไปตามนัด แถมยังบอกกับทุกคนว่าที่ไม่ไป เพราะการโปรโมทที่ไม่ถูกต้อง ไม่เพียงแค่นั้น บางทีอาจเป็นเพราะไม่ต้องการยอมรับว่าความนิยมของตัวเองลดลง บริษัทจัดการของอีซึงกิได้แถลงโดยไม่ได้ปรึกษาล่วงหน้า ว่าเป็นเพราะปัญหาของบริษัทจัดงานในพื้นที่ จึงทำให้คอนเสิร์ตในนิวเจอร์ซีย์และนิวยอร์กต้องถูกยกเลิก โดยโยนความรับผิดชอบทั้งหมดให้คนอื่น แต่ตัวเองกลับไม่ยอมรับความผิดอะไรเลย ทำให้สาธารณชนตกใจมาก นี่คือคนหนุ่มที่เป็นแบบอย่าง ที่เรารู้จักกันมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีจริงหรือ และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับอีซึงกิอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้บริษัทจัดการเก่าของเขาได้รับคำวิจารณ์มากมาย บางคนแสดงความคิดเห็นว่า ภาพลักษณ์ที่ดีของอีซึงกิในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา อาจเป็นผลมาจากความพยายามของบริษัทจัดการเก่าที่ปกป้องเขาไว้ ไม่อย่างนั้น ทำไมพอแยกตัวออกมาแล้ว ภาพลักษณ์ถึงได้พังลงเร็วขนาดนี้ ในการต่อสู้กับบริษัทจัดการเก่า อีซึงกิเคยพูดไว้ว่า คุณค่าของเหงื่อที่เกิดจากการทำงานอย่างหนัก ไม่ควรถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด เพราะความต้องการของใครบางคน ตอนนั้นเขาพูดคำนี้อย่างมีเกียรติ และถ่ายทอดความเชื่อมั่นของเขาให้กับสังคมรับรู้ ชาวเกาหลีคิดว่า ตอนนั้นคุณพูดได้ดีมาก แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้คุณกลับใช้ข้ออ้าง ว่าลูกไม่สามารถเลือกพ่อแม่ได้ เพื่อที่จะลบเลือนความพยายามของคนอื่นๆ ที่ต้องทำงานหนักและเสียเหงื่อไป ความมั่งคั่งที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้อง และชีวิตที่หรูหราที่ได้มาจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้น เมื่อคุณเลือกที่จะร่วมเสพสุขไปกับมัน สุดท้ายกลับบอกว่า จริงๆ แล้วฉันรู้สึกอึดอัดใจ ซึ่งถือเป็นการแสดงออกที่น่าไม่อายเท่าไหร่ อีซึงกิในสายตาของสาธารณชน ได้สูญเสียภาพลักษณ์ไปอย่างรวดเร็ว อาจเป็นเพราะภาพลักษณ์ที่สะสมมานานกว่า ยี่สิบ ปี ว่าเป็นคนที่ซื่อตรง ในกรณีของบริษัทจัดการเก่า เขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า แต่การตัดสินใจที่เขาทำในขณะการแต่งงานนั้น กลับขัดแย้งกับภาพลักษณ์ดังกล่าวอย่างรุนแรง แล้วทุกคนล่ะคะ คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง เชิญแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ